อย่างหนึ่ง นะครับในปริมาณที่เหมาะสม เช่น 1% ของ รายได้ นะครับของ revenue นะฮะก็สามารถจะ extend privilege ไปได้อีก 1 ปี 2% 2 ปี 3% 3 ปี อันนี้ in place อยู่แล้ว นะครับแต่ว่า double count ไม่ได้นะฮะคือถ้าเอา <coughs> ทีนี้ผมหวังว่า business plan ที่ทำเนี่ย มันจะมี attractiveness เพียงพอที่รัฐบาลจะมองเห็นว่า นี่คือ innovation business นะครับ นะฮะเพราะนั้น ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถ convince ได้ว่า กิจกรรมที่เกิดตรงนี้เนี่ยอันที่หนึ่งได้ capitalize asset ที่เรามีอยู่ใน GISTDA เป็นพื้นฐาน นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก่อให้เกิด spill over ก่อให้เกิด value added ก่อให้เกิด economic activities จำนวน ที่ substantial นะครับ ปกติวิธีอธิบายก็คือลงทุนเท่าไหร่ก็ต้องดูว่า rate of return เป็นยังไง นะฮะต้องดูว่า value added tax ที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากตรงนี้ ในเมื่อหักภาษี 200%ไปแล้วเนี่ย คุณจะกลับมาที่รัฐบาลเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ convince ในเชิง economic ได้ณขณะนี้เรามีแต่ Science Park ของภาครัฐ <coughs> นะครับ ซึ่ง อีกไม่กี่ปีก็คงจะเป็น concept ที่เก่า นะครับ สิ่งที่จะตามมาเท่าที่ผมคาดเดาก็คือ Science หรือ Innovation Park ของภาคเอกชน นะถ้าเราจุดติดตรงนี้นะครับ ก็ต้องตั้งคำถามว่าSKP มัน Public หรือมัน Private หรือมัน PPP ในที่สุด นะผมฝากประเด็นนี้ไว้ นะครับ แล้ว justification มันถึงจะชัดเจน นะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นโอกาสนะฮะ แล้วท่านทำการบ้านมาเยอะแล้ว ในโอกาสต่อไปเรามาคุยรายละเอียดกันอีกทีนะครับ อีกอันหนึ่งที่คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ย <coughs> ว่า เรามี policy response กับเรามี national role เนี่ยณจังหวะนี้ผมก็ จะลองดูให้นะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหญ่ในระดับชาติเนี่ยก็เมื่อกี้เอ่ยถึงกระทรวง ICT นะครับ แล้วก็ GISTDA เองก็มี active role อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งก็คือกระทรวง ICT จะกลายเป็นอะไร นะครับภายใต้ Vision Digital Economy นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นโอกาสของ GISTDA ด้วย นะครับว่า positioning ของ GISTDA ในแกนที่ 5 กับแกนที่ 4 ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับเพราะตรงนั้นจะม้วนไปอีท่าไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่อยากจะตั้งข้อสังเกตนะฮะว่า อย่างที่ กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยว่า GISTDA นี้ก็ไป support ตรงโน้นตรงนี้เยอะไป support เกษตรไป support อุตสาหกรรมไป support ผังเมืองอะไรตรงนี้อะไรเนี่ย ผมอยากจะ พลิกโจทย์สักนิดหนึ่งว่าถ้าเป็น GISTDA centric นะครับหรือ map centric หรือ space centric เนี่ย นะฮะ situation มันเปลี่ยน อย่างไร นะครับเพราะไม่งั้นมันบริบทเก่าๆแล้วเราหามุมของเราไม่เจอ นะฮะเราไม่ได้ปฏิเสธเลยว่า GISTDA มีมุม support เยอะ นะแต่ว่า as GISTDA ซึ่ง own OWN นะไม่ใช่สระโอ ซึ่ง own infrastructure จะเรียกว่าอะไร เจ้าเดียวในประเทศ ถูกไหมฮะ เรา อยู่ใน good position มากเลย นะและถ้าตรงนี้เป็นแกนนะฮะคำถามคือ เราจะทำอะไรได้ นะครับ given ว่าเรา support คนอื่นมาเยอะแล้ว นะครับลองเปลี่ยนแกนดูแล้วก็ ดูว่าตรงนี้จะเป็นไปได้อย่างไรนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผม <coughs> อยากจะ ตั้งข้อสังเกตก็คือในหลาย ๆ อย่างที่ท่านประธานกับท่านผู้อำนวยการพูดมาเนี่ย service base ทั้งนั้นเลย นะตรงนี้เหมาะที่จะทำให้เป็นอะไรบางอย่างที่ สมมติว่าใช้คำว่าอะไร one stop service นะครับ one stop service อะไรก็ตามที่ GISTDA สามารถ provide service ได้ อยู่ในแพ็กเกจที่สังคม recognize นะฮะมีโจทย์ขึ้นมาเมื่อไหร่ คิด GISTDA คิด XXXX สมมุติเป็นเบอร์โทรศัพท์ GISTDA เนี่ย นะครับ แล้ว the most efficient service GISTDA provide นะครับรวมทั้งที่อาจารย์อานนท์พูดถึงเรื่อง connectivity กับอาเซียนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับมันก็เริ่มที่จะขยายตัวไปได้ นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในปลายปีหน้าที่จะ launch ASEAN Community เนี่ย อาจจะเริ่มตั้งคำถามสักวันนี้นะฮะว่า by that time นะฮะ positioning ของ GISTDA versus อีก 9 ประเทศ บวกบวก dialogue partners เนี่ย มันคืออะไร นะแต่หลายปีที่ผ่านมาผมกับอาจารย์อานนท์ก็ได้ไปอยู่ในวงจรอาเซียนอยู่แล้วนะฮะก็รู้ behavior รู้ positioning ของอาเซียนพอสมควรก็ไม่ง่ายนัก ไม่ง่ายนัก ถ้าถามผมนะฮะ เล่นกับอาเซียนเนี่ย แน่นอนเราก็ต้องเล่นไปตามเพลงของอาเซียนนะครับ แต่จุดสำคัญอาจจะอยู่ที่ Dialogue Partners กับอยู่ที่ private sector โดยใช้อาเซียนแพลตฟอร์มเป็นตัวเชื่อมให้เรา นะครับในกรณี GISTDA นี่ก็อาจจะเป็นเรื่อง international organization ด้วยซ้ำไปว่าทำอย่างไรถึงจะมาใช้ Service GISTDA ในการให้บริการ CLMV เป็นต้น นะนี่ก็อยู่ในวิสัยที่เราจะคิดเรื่องการต่างประเทศได้อ๋ออีกอันนึงอยากจะฝากทาง GISTDA ไว้นะครับ ผมเองก็ได้ move ทางกระทรวงการต่างประเทศมาระยะหนึ่งละนะฮะหมายถึงปี 2 ปีละ ในโครงการที่เรียกว่า Science Diplomacy นะครับ วิธีคิดก็คือ ในการ ดำเนินการทูตของประเทศไทยเนี่ยที่ผ่านมาเราก็พูดถึงเรื่อง political เราก็พูดถึงเรื่อง trade เราก็พูดถึงเรื่อง security เป็นหลักนะ สิ่งที่เราพยายาม insert ไปก็คือเอา science ไปเป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งในการต่างประเทศ นะครับถามว่ามันคืออะไร ก็ break down ออกมาได้เป็น 2 อย่าง 1 คือ science for diplomacy 2 คือ diplomacy for science จำง่ายๆครับแต่เข้าใจยากนิดหนึ่งนะฮะกระทรวงต่างประเทศก็มึนๆไปสักพักหนึ่ง นะตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วนะฮะ Science for diplomacy ก็หมายถึงอย่างที่ผมเรียนนะเอา science ใส่มือการเจรจาระหว่างประเทศ หรือความร่วมมือระหว่างประเทศ นะบางครั้งใช้ในการแลกเปลี่ยนได้ นะครับบางครั้งใช้เพื่อ set tone นะฮะหรือเพื่อที่จะ positioning ประเทศได้นะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นผู้รับเสมอไป นะฮะระยะหลังจริงๆ เราต้องเป็นผู้ให้ กับ CLMV ด้วยซ้ำไป แต่เรายังไม่ได้ take up that role อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้ามีไอ้นี่อยู่ในมือเนี่ยมันจะเริ่มคิดออกนะครับ Diplomacy for Science เป็นอีกมุมหนึ่งกตไปนะครับว่ากตเนี่ยมี utility ที่เป็น competitive advantage กับเราเยอะเลยนะ ก็คือมีสถานทูตไทยทั่วโลก เสมือนหนึ่งมี 7-Eleven นะสามารถอำนวยความสะดวกให้หน่วยงานในไทยเยอะ และตรงนี้ผมอยากจะลิงก์มา GISTDA ด้วย ว่าทำอย่างไรเราถึงจะสร้าง connectivity ไม่เพียงกับประเทศคู่เจรจาหรือ คู่ร่วมมือเท่านั้น แต่ว่า connectivity กับ กระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งสถานทูตในประเทศที่เรามี interest ทางด้านนี้ นะครับ แล้ว ให้สถานทูตเนี่ยหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยคล้ายๆเป็นเอเย่นของเรา เพราะเรา handle ได้ไม่หมดนะฮะ ในการที่จะประสานก็ดี หรือในการที่จะ ช่วยเรา investigate จุดเน้นก็ดี นะครับ ว่าเราจะดีลกับประเทศนั้นได้อย่างไร นะฮะกับญี่ปุ่นอันนี้แน่นอนนะฮะเพราะเขาไล่ล่าเราอยู่ทุกวันนะฮะญี่ปุ่น กับประเทศไกลๆ อย่างเช่น South America เรามี interest อะไรไหม นะเพราะถ้าเรามองสแกนดูทั้งโลกแล้ว ถ้าเราไม่มี tools แบบ science diplomacy เราทำงานลำบาก ผมก็ฝากเป็นประเด็นไว้นะครับ อาจจะเกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้าง เมื่อกี้พูดเรื่อง service แล้วนะครับ ผมอยากจะพูดอีกเรื่องก็คือ disaster management ซึ่งสทอภมีบทบาทมาโดยตลอด อยากจะ ตั้งข้อสังเกตว่า คงจะต้องมีบทบาทเข้มข้นไปอีกยาว เพราะ disaster ไม่ไปไหนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเยี่ยมเรา นะครับ ถ้าเห็นโจทย์ที่เป็น given ตรงนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าเราควรจะ nice ว่ามันมีผู้เล่นอื่นในตลาดอยู่ด้วย ผมก็ <laughs> GISTDA จะรู้ดีกว่าผมนะฮะ ผมว่าต้อง เห็น ecosystem นี้ให้หมด แล้วดูว่าเราทำอะไรได้ เราทำอะไรบางๆได้ นะหรือเรา support ได้อย่างเดียว หรือเราทำนิดเดียวนะในบางเรื่อง เพราะมันมีเจ้าของ แต่ผมคิดว่าการสร้าง topology นะครับ เรื่อง ทางเศรษฐกิจเนี่ยผม พูดระยะสั้นก่อนนะฮะ3 เดือน 6 เดือนเนี่ย นะฮะ คิดเรื่องข้าวกับยางเยอะๆ แล้วดูว่า contribution ของ GISTDA คืออะไร เพราะมันไม่หนีไปอย่างนี้ฮะ ที่ไม่หนีก็เพราะว่าราคามันตก แล้วประเทศต้องแก้ปัญหา การแก้ปัญหาก็ไม่ได้หมายว่าอยู่ดีๆ จะไปทำให้ราคาข้าวราคายางมันขึ้นได้ เพราะมันเป็นเรื่องของตลาดโลก นะครับ แต่การแก้ปัญหาอย่างหนึ่งได้ก็คือ เอ๊ะทำยังไงเราจะ สร้าง value added ให้กับข้าวกับยางได้ เช่นยางแปรรูปนะครับ ซึ่งตรงนี้ไปมามันก็ต้องอาศัย Data มันต้องอาศัย know how หลายๆอย่าง ซึ่ง GISTDA อาจจะช่วยคิดให้ได้นะครับ นอกจากข้าวกับยางแล้วอันที่ GISTDA จะทำอยู่แล้วก็คือเรื่อง security นะครับ ก็โดยเฉพาะยิ่ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันนี้ก็ฝากไว้ ถ้าเห็นประโยชน์ เรื่องของอนาคตนะฮะผมฝากว่าอนาคตซึ่งการวางรากฐานอนาคตมันจะเกิดใน 12 เดือนนี้ไม่มากก็น้อย อย่างน้อยที่สุดเรื่องระบบราง <coughs> ก็ต้อง ตั้งเป็นประเด็นว่า GISTDA จะมีบทบาทในระบบรางหรือไม่ นะครับอย่างไร นะครับ ในรูปแบบของกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยมีบทบาทไปแล้ว 2 เรื่องนะครับผมเล่าให้ฟังเป็นข้อมูล เรื่องแรกที่เราคุยกับกระทรวงคมนาคมอยู่นะครับว่า 2 ปีที่ผ่านมาอันนี้เราแทงกักนะฮะเพราะเรารู้ว่า 2 ปีที่แล้วไม่มีใครสนใจแล้วฮะ นะแต่เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องระยะยาวต้องรีบต้องทำเนิ่นๆนะ อันแรกก็คือการเตรียมคนในระบบรางนะครับ จาก 2 ปีที่แล้วที่ไม่มี สถาบันอุดมศึกษาใด มีหลักสูตรเรื่อง <coughs> บางมหาลัยกำลังจะทำปริญญาตรีด้วยซ้ำไปนะ แล้วก็มีในระดับช่างด้วยนะครับ กับอันที่ 2 ก็คือ <coughs> การเตรียมการในเชิงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการสร้างและ operate ระบบราง อันนี้ก็จุดประสงค์ไม่ได้ ตรงๆไปที่ตัวเทคโนโลยี development นะฮะ จุดประสงค์เพื่อสร้าง local industry มี การหารือกับสภาอุตสาหกรรมมาพอสมควร แล้วก็ ทางเขาก็อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วม เอาสัก 10-20% ของ มูลค่าของระบบรางก็ใช้ไม่หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับเมกะโปรเจกต์อื่นๆ ที่ GISTDA จะไปมีส่วนร่วมได้นะครับ เช่น Water Management System หรือจะเป็นเรื่อง Energy Project ใหญ่ๆ ในอนาคตนะครับ เรื่องยาวๆ ผมฝากไว้ประเด็นเดียวครับ วันก่อนผมก็ประชุมกับบอร์ดของดาราศาสตร์ <coughs> ก็พอชั่วโมงท้ายๆ ผมก็ถามว่าดาราศาสตร์เนี่ยจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับ สังคมไทยหรือเยาวชนไทยได้ยังไง เพราะท่านอยู่กับดาวอะ <laughs> เห็นไหม ผมก็ยกตัวอย่างให้เคนเนดีเนี่ยเคนเนดีบอกว่าจะไปเหยียบดวงจันทร์ทีเดียวประเทศมันปุ๊ดเลย ยังตอบผมไม่ได้นะ <coughs> ผมจะถามในลักษณะเดียวกัน แต่ว่า a bit more specific ก็คือ GISTDA คิดเห็นอย่างไรกับ aerospace industry GISTDA คิดเห็นอย่างไรกับUAV คือพยายามจะมีรูปธรรมนิดหน่อยที่จะลองไปคิดดูอาจจะเป็นอย่างอื่น absolutely different เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก GISTDA อยู่บนอวกาศอะนะฮะมีโอกาสเห็นมากกว่าคนอื่น <laughs> นะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ Aerospace นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวมากนะครับ เท่าที่ผมเคยได้ยินมา เพราะเริ่มมีบริษัทต่างชาติที่เข้ามาขอ BOI ในเรื่อง Aerospace นะฮะอย่างน้อยที่สุด ซ่อมเครื่องบิน นะครับ เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น GISTDA มองจากดาวเทียมลงมาเห็นอะไรช่วยฝันให้หน่อย นะครับผม